เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายประกอบด้วย เด็กนักเรียนในโครงการเด็กดีวีสตาร์ได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัด เพื่อน้อมบูชาธรรม เจ็ดสิบแปด ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ วัดนิคมควนแปล อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี โดยมีกัลยาณมิตรจินตนาจันทร์สิริ และกัลยาณมิตรบุญเหลือจันทรสิริ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย ห้าพัน วัดครั้งนี้ นอกจากจะเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสงฆ์และชาวไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีแล้ว ยังเป็นการสืบทอดอารยะประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีงามให้กับเด็กและเยาวชนให้รู้จักวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวพุทธ ปลูกฝังความเป็นสัมมาทิฏฐิให้กับเด็กและเยาวชนอีกด้วยค่ะ